สวัสดีจ้า พบกับร้านเล็บปลอมสีเจลแท้100%นะจ๊ะ by celebnail เชียงใหม่
วันนี้พี่เปิ้ลกับพี่เหมียวจะมาสอนวิธีการติดเล็บที่ถูกวิธีให้น้องๆกันนะคะ
สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นเล็บปลอม1เซตแบบนี้นะจ๊ะตัวเองแล้วก็จะเป็นตะไบหมุดแล้วก็กาวขวดใหญ่ขนาด3กรัมขวดสีน้ำเงินแบบนี้นะจ๊ะ
นี้ที่เราได้เล็บปลอมแบบชุดคือมีเล็บมีตะไบเล็กหมุดเจาะกาวแล้วก็กาวแล้วนะคะแต่ถ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบ full option ก็คือแบบต้องการตะไบเป็นแบบช่างเลยเป็นแบบตะไบบัฟ แบบช่างเลยน้ำยาบำรุงน้ำยาถอดหรือว่าไม้ดุนหนังทางร้านก็มีจำหน่ายด้วยนะจ๊ะเวลาเราได้เล็บปลอมจากทางร้านแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้คือเล็บปลอมนะคะกาวสำหรับติดเล็บนะคะขนาด3กรัมตะไบเล็กแบบนี้แล้วก็หมุดเจาะกาวค่ะ อันนี้คือบำรุงใช้เวลา บำรุงเวลาเราถอดเล็บนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตะไบบัฟค่ะ ตะไบแต่งทรง ยาถอด แล้วก็ไม้ดุนหนังนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เราได้มาจากทางร้านนะคะกรณีที่ซื้อเล็บปกติทั่วไปเราจะได้เล็บปลอมนะคะพร้อมกับกาวติดเล็บแล้วก็ตะไบเล็กกับหมุดแบบนี้ซึ่ง3อย่างนี้ก็สามารถติดเล็บได้แล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากรู้วิธีการใช้แบบ full option เวลาที่ต้องการ feeling เหมือนเราเข้าร้านนะคะก็จะมีอุปกรณ์คือบำรุงตะไบบัฟ ตะไบแต่งทรงยาถอดแล้วก็ไม้ดุนแบบนี้ซึ่งพี่เปิ้ลก็จะสอนไปด้วยเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่เปิ้ลจะชอบเล็บชุดนี้มากๆเลยเวลาได้เล็บเรียบร้อยแล้วนะคะจากทางร้านให้สังเกตง่ายๆคือลักษณะโคนเล็บจะโค้งค่ะ เวลาลูกค้าได้เล็บมาปั๊บนะคะให้ลูกค้าลองหงายดูค่ะโคนเล็บจะมีความโค้งแบบนี้ ปลายจะมีรอยตัดตะไบให้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเวลาลูกค้าได้เล็บมาแล้วให้ลูกค้าลองเอาเล็บที่ได้จากทางร้านสังเกตอย่างที่วันบอกเมื่อสักครู่นะคะโคนโค้งปลายตัดตรงให้ลองครอบดูก่อนค่ะว่ามันใส่ได้พอดีไหมสำหรับแต่ละเล็บแต่ละนิ้วของเรานะคะซึ่งทางร้านจะเป็นไซส์ M มาตรฐานนะคะของพี่เปิ้ลสามารถใส่ได้พอดีทุกเล็บนะคะ ขอแทรกอุปกรณ์เสริมอีกนิดนึงนะคะถ้าใครที่ไม่มีตะไบบัฟนะคะสามารถใช้แอลกอฮอล์ล้างเล็บกับสำลีที่เรามีใช้เช็ดหน้าเล็บก่อนที่จะติดได้จ้า วิธีการติดง่ายๆกรณีที่เราได้เล็บไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะแล้วเราได้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้นี่นะคะใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้เลยง่ายๆดังนี้ค่ะ กรณีที่ลูกค้านะคะไม่มีตะไบบัฟหน้าเล็บค่ะสามารถใช้แอลกอฮอล์นะคะเช็ดบริเวณหน้าเล็บเพื่อทำความสะอาดก่อนได้แบบนี้นะคะเพื่อเป็นการลบความมันของหน้าเล็บค่ะแบบนี้ ใครที่เล็บยาวอาจจะต้องตัดเล็บให้สั้นก่อนนะคะ แต่แบบกรณีพี่เปิ้ลคือยาวออกมานิดเดียวพี่เปิ้ลจะไม่ตัดแล้วนะคะ ใช้ตะไบบัฟค่ะ ตะไบบัฟหน้าเล็บก็คือที่เราเรียกกันสับช่างนะคะ นั่นก็คือตะไบฟองน้ำนั่นเอง จะมี2ด้านคือเรียบแบบน้อยนะคะ กับสากมากนะคะ เราจะใช้ด้านที่สากน้อยขัดหน้าเล็บเพียงแค่เบาๆเท่านั้น เน้นบริเวณขอบข้างโคนนะคะ แบบนี้จะเบาๆ คือเหมือนกับว่าเราไล่ความมันของเล็บออกนะคะ แบบนี้ พอมีฝุ่นเล็กน้อยเราก็ปัดออกค่ะ พี่เปิ้ลจะสอนวิธีการติดเลยนะคะ อย่างที่บอกก็คือให้หงายแบบนี้ปุ๊บนะคะ โคนโค้งปลายตัดตรงค่ะ กาวที่ได้จะเป็นแบบนี้ จะมีการซีลจุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เปิดฝาก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ตัวหมุดที่ได้นะคะ เจาะเข้าไปแบบนี้ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้จ้ะ เจาะกาว กาวก็จะมีการสเปรสออกมานะคะ จับบริเวณปลายเล็บไว้ค่ะลูกค้า แล้วก็หยอดพอประมาณ เล็บเรากว้างแค่ไหนเราก็หยอด แค่นั้น นี่นะคะ พี่เปิ้ลจะใช้วิธีการเกลี่ยๆ ก็คือแบบเราไม่ต้องบีบเยอะนะคะ แบบนี้ แล้วก็คว่ำ แล้วก็จับปลายค่ะ ครอบลงไปแบบนี้ ปึ๊บ กดทิ้งไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ เทคนิคคือนวดมันนิดนึงค่ะลูกค้า ถ้าใส่กาวไม่เยอะเกินไปนะคะ มันก็จะไม่เลอะ เทคนิคอีกนิดนึงคือเราสามารถใช้คอตตอนบัดหรือสำลีนะคะ เช็ดบริเวณด้านในแบบนี้ เพื่อเวลาถอดคราบกาวจะได้ไม่เยอะนะคะ เช็ดบริเวณขอบข้างออกก็ได้ค่ะ พี่เปิ้ลจะค่อยๆติดทีละนิ้วให้ลูกค้าดูแบบ ชัดเจนอีกครั้งนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เดี๋ยวเราจะไล่ติดไปจนครบนะคะ และเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู before แล้วก็ after นะคะ พอติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ายังมีความแบบว่าอยากตะไบเพิ่ม ก็สามารถใช้ตะไบที่ทางร้านแถมให้ ตะไบจากฐานเล็บแบบนี้เพื่อลบคมได้นะคะ สมมตินี้ ส่วนตะไบช่างนะคะก็จะใช้งานง่ายมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือตะไบจากฐานเล็บแบบนี้เช่นเดียวกันลูกค้าอย่าตะไบให้มันเปิดขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีเจลคือมันจะมี ท็อปที่ปิดไว้อยู่เพื่อป้องกันให้สีหลุดลอกได้ยากนะคะ ฉะนั้นลูกค้าจะต้อง ตะไบจากฐานแบบนี้นะคะ แต่สำหรับพี่เปิ้ลแล้วจะตะไบไม่เยอะเพราะว่าเล็บของทางร้านจะตัดตะไบมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ส่วนต่อไปค่ะบำรุงจะขออนุญาตใช้เป็นบำรุงที่เราแกะแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเวลาเราติดเล็บไปประมาณ 1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งกระแทกแล้วก็โดนน้ำนะคะ บำรุงตัวนี้จะใช้แบบง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเปิดฝาหมุนตรงตูดนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็บำรุงบริเวณ โคนกับข้าง แล้วก็ใต้ฐานเล็บแบบนี้ค่ะลูกค้าเพื่อกันหนังตรงบริเวณนี้บำรุงให้มันไม่มีความแข็งนะคะ ก็จะดูสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ แทมเพียงแค่เวลาไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เล็บของเราก็สวยงามแบบนี้เลย เหมือนออกจากร้านเลยนะคะ